หนักมาก
โอ้ ปลาเต็มๆเลยนะครับ ดู เอาเป็นไงมันไม่ตื่นเต้นเลยเลย
โอ้ใหญ่มาก ดีค่ะ วันนี้พบกับน้องพิมพินในเพจลูกชาวนา พาทำค่ะ วันนี้จะพามายามอิหลงกันนะคะ อยู่ในสระเราเลยค่ะ
ได้ไหมลูก
ดึงไม่ได้
หลังนี้ได้ไหมดูกัน มีอะไรนะ
มีปลาสลิดเล็กๆกับปลาเข็งน้อย
<laughs> หลังนี้ไม่มีปลาเลยแล้วไปดูหลังต่อไปกันนะจ๊ะ เดี๋ยวหลังนี้ลงเลยทำไงลงเลย
เอาลงยังไงอะ
ถอยระวัง ลงน้ำชุบ เดี๋ยวเราก็โยนลงไปเลยนะครับ
ลงน้ำก็ดีเลยสิ
เราก็โยนลงไปเลยเดี๋ยวไปดูหลังต่อไป
มาดูนะ ต่อ ไม่ ดึงขึ้นมาได้ไหม หนักมาก
โอ้ ปลาเต็มๆเลยนะครับ ดู เอาเป็นไงมันไม่ตื่นเต้นเลยเลย
โอ้ใหญ่มาก
เอาเป็นไง ปลาเอา น้องเพลงเริ่ม เนี่ยปลาเดี๋ยวปลาจะกลับ
จะเอาปลาอะไรดีอ่ะ
ปลาจะกลับ นี่ฮะ โอ้ดิ้นกันใหญ่เลยนะครับดิ้นกันใหญ่เลย
มีปูด้วย อยากเอาปูไปจี่อ่ะได้ไหม
หืม
เอาปูไปจี่
อย่าไปจีปูอย่าปูไปจี เดี๋ยวเราจะมาเก็บปลากันนะครับแล้วกลับได้เลย
กลับได้ยังไง
เอาออกด้านไหนนี่มันจับนี่ลูก มันจะมีรูทางออกของอิหลงนะครับนี่คือโครงสร้างของอิหลง ใครอยากรู้ทำยังไงดักยังไง
อันนี้เหรอ อ๋ออันนี้เหรอ
จ้านี่ปลาอะไรเอามาโชว์สิ
ปลาตะเพียน
หยิบมาเลย หยิบมันกลับน้องแรงจับน้องแรง จับให้มันได้
มันมีเมือกอะเต็มไปหมดเลย ออกมาได้แล้วนะคะปลาตะเพียนค่ะ ต้อง
โชว์สวยๆหน่อยโชว์สวยๆหน่อย ปลาตะเพียนนะ <laughs> ตัวต่อไปเลยปลาอะไรดี
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ดึงมาเลยดึงมาเลย
มันคือปลาอะไร ทำไมมันเด้งดีจังเลย
นี่ปลาอะไรมาดูสิมาดูสิเอามาโชว์สิ
ปลาอะไรอ่ะ
<laughs> นี่ปลาในนะครับปลาในได้ปลาในด้วยมันพูดว่าไงมันพูดว่าไงเนี่ย
พ่อมึงพ่อมึง
<laughs> ลงน้ำปล่อยเอาตัวนี้ปลาจีนปล่อย
อันนี้ปลาอะไรปลาจีนเหรอ
ตัวนี้ปลา ยี่สบปล่อย เราโยนลงน้ำกันหมดเลยนะครับตัวไหนไม่กินเราปล่อย นี่คือเป็นสระของเราเองนะครับเป็นสระของพวกเราเอง เราดักอีหลงไว้นี่คืออีหลง
ใครอยากรู้วิธีทำคอมเมนต์เลยนะคะ
ใครอยากรู้เราจะพาไปดูใครคอมเมนต์มาเลยอยากรู้ว่ามันมาจากไหน ใครเป็นคนทำ มาดึงมาลูกนี่ปลาอะไรเอาล่วงน้ำล่วงน้ำล่วงน้ำ
คอมเมนต์ได้เลย กลัวไม่ได้กินปลาตัวนี้
เอาไปเพียนอีกตัวหนึ่ง ดึงมาเลย
ไหนออกมาสิออกมาสิ ไม่ใช่มันตายแล้วบอ ห่วย ปลาตัวนี้มันขึ้นลอยน้ำเหมือนลอยบกแท้
ด้วยความลำบากยากเข็น <laughs> ดึงหางปลาออกมา เพลงพิณน้อยลูกชาวนาพาทำ นี่ปลาอะไรปลาตะเพียนตัวใหญ่ไหม
เจ้าพี่อันตัวใหญ่มาก
โอ้เบิ่มเบิ่มเทิมเลยนะ
ตัวนี้เอาไหม
เอาไม่เอาจ้ะดึงมาเลยจ้ะเอามาปล่อยเลย ปลานิลน้อย
มันตายแล้ว
ยังไม่ตาย
อุ้ย ส่วนปลานิลตัวนี้อยากตายเหรอ
อ้าวปล่อยไป เอาไปเอาถนนปล่อยลูกถนนพอละอันนี้ก็น่าจะพอกินสำหรับ
เอาลง
เที่ยงนี้แล้วนะครับเอาออกดึงออกมากับลูกดึงมาปล่อยก่อน
เอาลง
นี่มีปลาตะเพียน2ตัว ปลานิล1ตัวก็น่าจะพอกินอยู่นะครับ
อุ้ยป๊าป๊าปลานิลตัวนี้น่ากินมากเลย
เอาหน้านี้เราปล่อยเลยมีปลาอะไรบ้างมะเนื้อปลาล่วงเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนื้อปลาล่วงเข้าไปเอง
เจ็บจัง
เนื้อจิ้มมือ อึ๊บนี่
ปูน้อยปูน้อยแข้งขยัน
ได้มา นี่ปลานิล
ลงไปเซ่
ปล่อย
ลงไปเซ่
ปลายี่สบ ปล่อยนะครับ ปลาลิก ปลาจีน ปากแดงอลองชองเลย ปล่อย ปลานิลปล่อย ปลาทับทิม ตัวยังไม่โตปล่อยก่อนอ้าว นี่คืออีหลงนะครับอีหลงบ้านเฮาเอิ้นอีหลงมันหลงทางยังไงมันหลงยังไงนำมาดูกัน มีปูด้วย
<laughs> อ้าวตีแบบว่าตีเร็วแรงจัง
ไปปูน้อย
เอาเราไปกินด้วยเหรอ
ปล่อย
ลงน้ำเลย
โอเค โอเคเป็นไงวันนี้เราจะให้อาหารยัง
ได้อาหารแล้ว
จากอะไรจ๊ะ
จากอีหลงค่ะ
อีหลง อีหลงนะครับโอเคฝากหน่อยลูก
สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามเพจลูกชาวนาพาทำและช่อง YouTube พิณลูกชาวนาพาทำด้วยนะคะสวัสดีค่ะ